ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ท่าเชียดใช่ปะ
ท่าเชียด
เหมือนน้องหวาย หนองท่าเชียด <coughs> อันนั้นเหยื่อหมักใช่ไหมตา ที่ตาซื้อมา
อ๋อ เหม็นไหมล่ะ
บ่ ไม่ได้กลิ่น
เหม็น
นู่น ตุ้มตุ้มอยู่นู่น
ไหน
อยู่ตรงกลางอันนั้นเนาะ ถ้าซิดไปน่ะก็คือติดอะ
ติดตั้งแต่
ฮะ ไม่ใช่ติดปลานะ ติดตรงนั้นน่ะ
ติดอะไร
นั่นน่ะ มันอยู่ตรงกลางไอ้พวกผักตบพวกอะไรนะ ตรงนู้นเลยนะ มันบ้อนนั่น เอาไม่ใช่ติดแล้วติดตื้มมันนึง
อ๋อ มีครบ
เพิ่นสอยเอาติบัดนี้มะพร้าว
จักเลย
สอยเอาแหละ เพราะว่าไม้ก็อยู่ตรงนั้น
โอ้ ก็ยังไม่อยู่
ต้องนัดก่อน ต้องนัดก่อน
เดี๋ยวเขาไปธุระปะปังอะไรบ้าง
เพิ่นยังไปเลยเนาะ <laughs> นี่ผักกลับแล้วแหละ มันโตแล้วมันก็ พี่เวฟก็ไปส่งแล้ว เออ มูก็ยังอยากมากับแฟนเลย เหม็นกว่าที่ไอ้เปียเปียเอาออกเมื่อเช้าใช่ไหม แต่ของเปียเปียเมื่อเช้าแบบเหม็นมาก มันกินหนูดิบเนาะ มาลองคันเบ็ดใหม่ ได้คันเบ็ดมาสองอัน ก็เลยมาลองเหยื่อหมักเอฟมาเหมือนกัน แล้วก็ใช้เหยื่อหมักอันนึง แล้วก็อีกอันนึงเหยื่อปลอม ซึบ ฟาบ มันจะดังกิ้งลิ่งกิ้งลิ่งเหมือนของเขาไหม
ไม่ได้เอากิ้งวิ่งมา
อ๋อ มันจะกระตุกกระตุกเฉยๆใช่ไหม
ไม่ก็มาติด
อ่า
รู้มันกินไหมเหยื่อนี่
อืม ไปเอาเหยื่ออะไรนะเขียดตะโม ก็จะกระตุกกระตุกกระตุกใช่ไหม
กระตุกกระตุกกระตุกรอบคนไปดังวี
อืม อืม
เขาวิ่งลงไปได้เลย
อ่า
เราไปปิดเลยแล้วก็ดึงปั๊บ
ปั๊บแล้วก็ซีดขึ้นมาเลย
จะมาเที่ยวซื่อๆร้อนไม่ได้ย้ายนะมันตากแดด
เดี๋ยวอยู่
มาตามไม่ต้องกลัวนะ
<laughs>
ไม่ต้องกลัว
เราน่าจะเอาสมิงผงข้างมาด้วยเนาะ
<laughs>
อะไรนะอีกอันนึงนะอะไรดงนะ
ขโมดดง
เออกระโหมดดง น่าจะเอากระโหมดดงกับสมิงโป่งข้างมาด้วย
มัน น่าจะเป็นฤดูแบบว่าพวกเราดูเห็นพวกปลาเขาถูกนะ มันจะกินลูกปลาแต่เนี้ยเต็ม
เหรอ
ถ้ากินลูกปลางั้นเราตีเหยื่อปลอมเนี่ยได้เลย
อืมแล้วมันตีมันกินไหมตอนกี้เนี่ย
มันไม่มีปลา
อ๋อ
พวกก็เลยมาลง เหยื่อนี่แทน
อืม
สองอันเสือ
จากการศึกษามา
ก็งูปลาปลา
ศึกษาจาก YouTube มา
ไม่ได้เป็นหรอก
อืม
ตัว
ถ้าสมมติเราไปตกห้วยนาเราตรงไอ้ที่น้ำมันลงเนาะถ้าซิดแบบนี้ยายว่าน่าจะปั๊บปั๊บปั๊บอยู่
อืม
คือแบบไม่ต้องหว่านแหยังไม่ต้องหว่านแหนั่นไหมแต่ว่าหว่านอยู่อะนะแต่ว่าลงไอ้นี่ก่อนอะนะ
เหยื่อนี้มันเป็นเหยื่อปลากดนะ
เออ
ไม่รู้ว่าปลาอยู่มันกินไหม
แล้วในนี้มีปรากฏไหม
น่าจะมีนะเผื่อ มันเบ็ดไปเนี่ย
หืม
ที่ทางน้ำไหล เบ็ดต้น
ไม่รู้
นะยายมองไม่เห็น
บ่บ่มาเห็น
อยู่ที่เสาต้นที่สองจากนู้น
หนึ่งสอง
จากนู้นนะจากนู้นหนึ่งสองนับจากนี้ไปอันที่สองแล้วก็จากนู้นมาเป็นเสาย่อยที่สอง
หนึ่งสองอ๋ออ๋อเห็นกอดออยู่นั่นแม่น เอาลงไปผูกยังไงอะ
<laughs> นอนมัดไว้คนมัดเชือกไว้
เออนะหรือว่าเพิ่นมีเรือ
โอ้มีปลาอยู่ที่ตรงนั้น
เออหรือว่าเพิ่นมีเรือ
ไม่น่าจะ หรือว่าปลาอยู่ใต้สะพานปะ
ถ้าซิดใต้สะพานมันจะ ไอ้นั่นเยอะแต่เฮอะนะเฮอะนะ เฮอะเยอะ ถ้าไม่มีสายไฟฝั่งนี้อะแจ่มเลย
อืม
ถ้ามีสายไฟระยงระยางเกิน